ต้อนพยายามต้อน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ
โอ้
เป็นวันอังคารที่
ก็อยากต้อนก่อน
สามสิบกันยายนสิ้นเดือนพอดีนะคะ
ว่ามีตามียาก็มันขาย เราที่อยู่ระดับคน
เอ่อ วัง
เบิร์ดก่อน
วังกระแจะจังหวัดตราด
เอาเก็บเห็ด
พายุบัวลอยได้เข้ามาแล้วค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืน
มาแล้วมาวิ่งมายามต้อนเจ้า
ตกตั้งแต่เมื่อวาน
เราเอาก็ว้าว
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า
พอดีด้วยนะ
ยันกันกลางคืน
พอดีพอดีแหละ
แล้วก็ยันยันเช้าเนี้ยก็ยังตกอยู่เลยค่ะ
เราหายามต้อนโอ๊ตเราต้อนก็จะต้อนยา
นี่ค่ะพายุบัวลอยมาแล้วค่ะ
จะได้มายามต้อนก็แบบนี้นะ
เข้าจังหวัดตราดนะคะ
โคน
จากวังกระแจะจังหวัดตราด
นี่เนาะ
ตกทั้งวันทั้งคืน
น้ำล้ำลอกมาได้พี่น้องเว้ย
ดูสิ
พอได้ทำเนาะตอนนั้นแต่เขาถึง
ต้นไม้ได้น้ำชุ่มฉ่ำจนจะตายหมดแล้ว
ทำกะเอาเงี้ยไปแทนคือเก้าบัดนี้นะ ก่อนที่เงี้ยมันไหลออกเลยจ้ะ น้ำลงระยะแล้วเห็นบ่อนั้นมันหาดนะน้ำอ้อหันน้ำน้องเว้ย
วันนี้เป็นวันสิ้นเดือน
พยายามก่อน
วันที่วันอังคารที่
โอ้มีปลา ปลา
สามสิบ
ข้ามข้ามมัน
กันยายน วังกระแจะ
แค่นั้นแล้วก็ทุกอย่าง
จังหวัดตราด พายุบัวลอยเข้าแล้วค่ะ
ว่าน้ำลงกันยังทันลงมาเลยได้พี่น้อง
รายงานจากเคลียร์นะคะ
ยังลาย ลงและนึงนักเอาแล้วกันพอตอนก็
ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ไม่มีการหยุดเลย เสื้อผ้านี่ไม่มีการแห้ง
เนาะเด้อ
ผ้านี่ไม่มีการแห้งค่ะต้องไปซักและต้องไปอบแห้ง
นี่ว่าปลานี่ไปเที่ยว สนใจนี่ไปเที่ยวอยู่เนาะเห็นไปเที่ยว แล้วมีป่า เลี้ยงค่ะ